สมัยก่อนก็จะมาเที่ยวที่ ถนนไชน่าทาวน์เยาวราชนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่า กระแสของถนนทรงวาดนะครับ ถนนทรงวาดซึ่งอยู่ใกล้กับท่าน้ำ ราชวงศ์นะครับ ผมเดินเข้ามาประมาณครึ่งซอยนะครับ การจราจรก็ แออัดมากประมาณจะ6 โมงนะครับ ตอนนี้นะหรือว่าผมมาผิดเวลาก็ไม่รู้ แต่ถามว่าคนมาเดินไหมเดินเยอะเดินเยอะ แล้วก็ จุดเช็คอินต่างๆ รู้สึกจะเป็นร้านขายอาหารขายแบบ ประมาณ งานอาร์ตอะไรพวกเนี้ย เยอะนะวัยรุ่นมาถ่ายรูปกันเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทำไมคนมาเดินเยอะนะผมก็สงสัยอยู่ หรือว่ามาตามกระแสนะ มันมีอยู่สองอย่างนะครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนแป๊บหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมข้ามฝั่งมาฝั่งนี้นะ เนี่ย ขออภัยนะครับ อาจจะวุบวาบนิดหนึ่ง เนี่ย มันก็จะเป็นร้านประมาณนี้นะครับ คือ เดี๋ยวขอเดินเข้าไปนิดนึงนะ ก็ให้ถ่ายรูปมาเนี่ย น่าจะได้นะ เนี่ยครับ
啊，那个好像像我那个是正常，端着我都累。
นะครับ ก็แนะนำอีกสถานที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อยากจะมา ถ่ายรูปหรือว่ามาเดินเที่ยวนะ มาซื้อของนะ ประมาณนี้เลย ปึ๊บ เดี๋ยวไปดูด้านในดิ พอดีเขาถ่ายรูปอยู่นะครับ เลยไม่กล้าเดินเท่าไหร่ เดี๋ยวนะครับ บางจุดผมอาจจะไม่ได้ ถ่ายนานเพราะว่า เขาอาจจะเปิดเพลงที่เป็น เพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวขออนุญาตออกข้างนอกนิดนึงนะครับ เนี่ย เขามาเช็คอินถ่ายรูปกันเยอะเลยนะ วัยรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรา <coughs> เข้าไปเดินดูซอยนี้ รู้สึกว่าเขาบอกว่าเป็นซอยเปิดใหม่นะ ตรงนี้ เดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะมีงาน ประดับไฟที่นี่นะ ผมได้ข่าวแว่วๆไม่รู้ว่าวันไหนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดขออภัยด้วย ถ้าจำผิดนะครับ ผมใช้ไมค์ไร้สายนะครับ ไม่รู้เสียงเป็นยังไงบ้าง ถ้าขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงมันวูบวูบวาบ